ศาลเจ้าแม่เนี่ยค่ะ ก็จัดมาทุกปีเป็นระยะเวลาเรายาวนาน แล้วก็ได้รับความร่วมมือของภาค เพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ แล้วก็มีการเรียนเชิญค่ะ มีการแสดงรำบาสโลปนะคะของชุมชน ค่ะ แล้วก็มีการเปิดงานแปดนะคะ แล้วก็ทาง สวัสดีค่ะท่านรองผู้กำกับค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ปีนี้มันไม่มีของนะคะ เราต้องการเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวดูจัดกำลังเดี๋ยวจะแจ้งทางนี้อีกทีแจ้งยอด
ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ นายกเออ ขอขอความอนุเคราะห์เรื่องการแสดงเวทีค่ะ ห้าวัน ห้าห้าคืนค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องตอนแห่ค่ะ อยากจะให้มีรถขบวนนำแห่ทุกปีเราใช้ของของนายกใช่ไหมคะ ลองลองประสานดูนะคะว่าได้สักประมาณวันที่สิบแปด
อ่าแต่ทีนี้วันนั้นก็ขออาจารย์บุรพาไปนิดหน่อยเนี่ยอันเนี้ยอ่า
พอดีห้าโมงนะผมบอกเลยนะว่าผมวิ่ง พอดีต้องส่งพอดีถึงคิวคลองใหญ่ที่ไป เอ่อถวาย ที่
นะครับวันนี้นายอำเภอท่านจะมาด้วยตนเองแต่ว่าท่านมีภารกิจจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับมันมีเลือกตั้งสสนะครับก็เรียกนายอำเภอประชุม
รักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ ในส่วนของตำรวจนะครับ ก็อย่างปีที่แล้วเนี่ย จะมีเกี่ยวกับเรื่องการประ